Open House ของคณะวิศวกรรมวัสดุมีอะไรบ้าง ไปดูกัน ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดลงทะเบียนสำหรับน้องที่ Booking ออนไลน์มานะคะ ที่จะมาเยี่ยมชมทัวร์ภาควิชาค่ะ ให้มารอตรงนี้ได้เลยนะคะ ก่อนเริ่มรอบประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จะมีพี่ๆรอรับอยู่ค่ะ นอกจากนี้ภาคของเรายังมีนิทรรศการด้วยค่ะ ไปดูกัน
ฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา
ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะคือห้องนิทรรศการค่ะ ที่จะมีผลงานของนิสิตภาควิชาของเรามาโชว์อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ ค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดทัวร์ของภาควิชาวิศวกรรมวัสดุนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่สนใจ walk in นะคะ ก็สามารถมารอตรงนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มแต่ละรอบค่ะ ซึ่งจะอยู่ข้างๆห้องนิทรรศการค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอาคารสามนะคะ ที่จะมี Secret Room นะคะ ที่รุ่นพี่น่ะจะมาให้คำแนะนำน้องๆค่ะ ซึ่งน้องๆที่สงสัยนะคะ หรือว่าอยากรู้จักภาควิชาเรามากขึ้นก็สามารถมาได้ที่ตรงนี้ค่ะ น้องๆที่มาถึงนะคะ สามารถใช้บันไดทางฝั่งนี้ได้เลยค่ะ
สัญญาจะไม่รบกวนให้คุณ
ของเรานะคะ จะอยู่ด้านนี้เลยค่ะ ห้อง สามหนึ่งหนึ่งสอง นะคะสำหรับน้องๆที่สนใจเนี่ย ก็เดินมาแล้วก็เปิดประตูเข้าได้ กิจกรรมสนุกๆรออยู่เพียบเลยค่ะ แล้วเจอกันวันที่ สี่ถึงห้า กรกฎาคม ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขนค่ะ
รู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา